ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในช่วงนี้อาตมากำลังนำเรื่องอาทีนวกถา กถาว่าด้วยโทษของกาม มาบรรยายให้ญาติโยมได้ติดตามรับฟังกันต่อจาก ต่อจากสัคคกถานะ สัคคกถาคือสวรรค์ หรือว่าความสุขที่เกิดขึ้นเพราะ อาศัย การทำบุญให้ทานรักษาศีล ความสุขอันนี้ก็คือกามสุขที่เกิดขึ้นเพราะผลบุญที่ทำไว้ ทีนี้พระองค์ก็ได้ทรงแสดงอาทีนวกถาเนี่ยโทษของความสุข โทษของกามนะ โทษของกามสุข ว่ากามมันมีโทษอย่างไรนะ ซึ่งญาติโยมก็ฟังไป ประมาณสี่วันแล้วนะ ก็ยังอยู่ในมหาทุกขขันธสูตร โทษของกามโยมในสูตรนี้ก็ เป็นสูตรที่ยาวพอสมควรขนาดกลาง ญาติโยมก็ฟังไม่จบ วันนี้ญาติโยมมาฟังต่อนะโยม โทษของกามเนี่ย ที่จริงโทษของกามญาติโยมก็ฟังไป ในสูตรนี้ ตั้งแต่ต้นมานะ ก็คงจะพอทราบแล้วว่ากามมีโทษอย่างไรบ้าง ญาติโยมฟังมาถึงตอนที่พระองค์ทรงตรัสถึงอะไรเล่าเป็นการถ่ายถอนกามทั้งหลายโยม อาตมาก็ได้บรรยายให้ญาติโยมฟังไปบ้างแล้วนะในวันก่อน วันนี้โยมมาฟังต่อนะอาตมาจะทวนข้อความในวันก่อนให้ฟังอีกรอบหนึ่งโยม ที่พระองค์ทรงตรัสถึง การถ่ายถอนกามจะถอนอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอะไรเล่าเป็นการถ่ายถอนกามทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการกำจัดฉันทราคะในกามทั้งหลาย การละฉันทราคะในกามทั้งหลายใดเล่านี้เป็นการถ่ายถอนกามทั้งหลาย คือไม่ติดอกติดใจ ไม่ยินดีในกามโยมเหมือนกับพระพุทธเจ้าเป็นต้นที่ท่านละกามแล้วเป็นผู้ที่มีอิสระ เป็นผู้ที่ปลอดโปร่งเป็นผู้ที่ประพฤติเบาโยมจะอยู่อย่างไรก็ได้โยมนะคล้ายๆกับว่า เออนอนกลางดินกินกลางทรายอยู่สบายสบายเป็นตาสีตาสาไม่ต้องมาติดไม่ต้องมาประดิษฐ์ประดอยตกแต่งเรื่องของวัตถุกามมากมายโยม เฟอร์นิเจอร์เต็มห้องเป็นต้นนะ อาหารโอ้โหมากมายเต็มโต๊ะเสื้อผ้าไม่รู้กี่ชุดโยมรถไม่รู้กี่คัน เครื่องประดับเครื่องแต่งตัวนี่โอ้โหโยมพวกนี้มันเป็นเรื่องของกามทั้งนั้นเลยนะถ้าเราไม่ติดแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ต้องเป็นภาระไม่ต้องเป็นเรื่องยุ่งยากนะนี่คืออานิสงส์การไม่ติดในกาม ทีนี้พระองค์ก็ทรงตรัสต่อไปว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์พวกใดพวกหนึ่งไม่รู้ชัด คุณของกามทั้งหลายโดยคุณ ที่ว่ารูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสอันอ่อนนุ่มนะที่เป็นคุณของกามที่โยมฟังในตอนต้นนู้นนะต้นสูตรโยม โทษของกามทั้งหลายโดยความเป็นโทษ และการถ่ายถอนกามทั้งหลายนะคือสมณพราหมณ์ไม่รู้นะ ไม่รู้ การถ่ายถอนกามทั้งหลาย และความเป็นการถ่ายถอนอย่างที่กล่าวนี้ตามความเป็นจริง พวกเหล่านั้นหรือจักรอบรู้กามทั้งหลายด้วยตนเองหรือว่าจักชักจูงผู้อื่น เพื่อความเป็นผู้ปฏิบัติแล้วจักรอบรู้กามทั้งหลายได้ ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ อันนี้ท่านพูดถึงสมณพราหมณ์พวกอื่นนะว่าตัวเองนะไม่รู้หรอก ไม่รู้ว่ากามมีคุณอย่างไรโดยความเป็นคุณนะ ไม่รู้โทษของกามว่ามันมีโทษอย่างไร ไม่รู้การถ่ายถอนกามว่าจะถ่ายถอนอย่างไรตามเป็นจริงนะตัวเองไม่รู้ เมื่อตัวเองไม่รู้เนี่ยตัวเองจะไปชักจูงคนอื่นไปสอนคนอื่น ให้เห็นโทษ อ่ะให้เห็นคุณ ให้เห็นโทษ ให้เห็นการถ่ายถอนออกจากกามไม่ใช่ฐานะโยมมันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะตัวเองไม่รู้ใช่ไหม ถ้าจะไปสอนคนอื่นก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกับพวก ปริพาชกอัญญาดิรถีนะโยมที่เขากล่าวว่าเขารู้นะ แล้วก็พวกเราด้วยแหละ พวกเราที่ไม่รู้เนี่ยนะ จะไปสอนคนอื่นให้รู้ก็เป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ เป็นไปไม่ได้เลย นะ นี้พระองค์ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง รู้ชัดคุณของกามทั้งหลายโดยความเป็นคุณ คือว่าคุณมันเป็นอย่างไรคุณของกามเนี่ย ดังที่พระองค์ทรงรู้นะ โทษของกามทั้งหลายโดยความเป็นโทษและการถ่ายถอนกามทั้งหลายโดยความเป็นการถ่ายถอนอย่างที่กล่าวนี้ตามความเป็นจริง ที่โยมฟังมาทั้งหมดเนี่ยสี่ห้าวันเนี่ย รู้อย่างนี้ตามความเป็นจริงนะ พวกนั้นแลจักรอบรู้กามทั้งหลายด้วยตนเองได้หรือ จักชักจูงผู้อื่นเพื่อความเป็นผู้ที่ปฏิบัติแล้วจักรอบรู้กามทั้งหลายได้ข้อนี้ เป็นฐานะที่จะมีได้ ก็เป็นความจริงโยมเหมือนกับพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงรอบรู้ในกามทั้งหลายนะ คำว่ารอบรู้ในกามก็คือว่ารู้ว่าคุณเป็นอย่างไรโทษเป็นอย่างไรแล้วก็จะ สลัดออกอย่างไร เมื่อพระองค์ทรงรู้ประจักษ์ชัดแจ้งด้วยพระองค์เองแล้วจึงแนะนำสาวกผู้อื่นให้รู้ตามด้วย ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย ก็อะไรเล่าเป็นคุณของรูป ตอนแรกท่านจะรวบรวมเรื่องกามทั้งหมดนะเรื่องกามทั้งหมดประมวลลงโดยความเป็นคุณ โดยความเป็นโทษแล้วก็โดยการสลัดออก แต่ตรงนี้ท่านจะย่อเอากามคุณเหล่านั้น มา ตรัสเป็นหนึ่งเดียวนะคือหมายเอารูปเท่านั้นโยมหมายเอารูปมานะ รูปสวยเนี่ย ดูก่อนภิกษุ ทั้งหลายอะไรเล่าเป็นคุณของรูปทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุ ทั้งหลายเหมือนอย่างว่านางสาวเผ่ากษัตริย์ เผ่าพราหมณ์หรือเผ่าคหบดี มีอายุระบุได้ว่าสิบห้าปีหรือสิบหกปี ไม่สูงเกินไปไม่ต่ำเกินไปไม่ผอมเกินไปไม่อ้วนเกินไป ไม่ดำเกินไปไม่ขาวเกินไปดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมัยนั้น ในสมัยนั้นนางคนนั้นงดงามเปล่งปลั่งเป็นอย่างยิ่ง ใช่หรือไม่ พวกภิกษุพากันกราบทูลว่าใช่เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความสุขโสความโสมนัสอันใดแลที่บังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความเปล่งปลั่ง นี้ เป็นคุณของรูปทั้งหลาย อันนี้พูดถึงนางสาว นางสาว ทุกเผ่าพันธุ์นะโยมนะ อาจะเป็นชนชั้นไหนก็แล้วแต่ถ้าหากว่า อายุช่วง สิบห้า สิบหก แล้วก็เป็นบุคคลที่มีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณดีเปล่งปลั่ง อิ่มเอิบนี้ก็เป็นคุณของรูป อยู่ในช่วงนี้แหละโยม <laughs> ที่ ที่ประกาศคุณของรูปว่ารูปนี้สวยงามอย่างนี้นะ นะเหมือนคล้ายๆกับว่า ถึงจุดสูงสุดของความงามคือวัยนี้ว่างั้นเถอะ อันนี้เป็นคุณทีนี้มาดูโทษของรูปโยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นโทษของรูปทั้งหลายดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลพึงเห็นนางสาวคนนั้นแหละในโลกนี้คือคนเดิมนั่นแหละโยม โดยสมัยอื่น มีอายุแปดสิบ เก้าสิบหรือร้อยปีโดยกำเนิด เป็นยายแก่มีซี่โครงคดดัง กรอนเรือน ร่างคดงอ ถือไม้เท้า งกเงิน เดินไปกระสับกระส่าย ผ่านวัยเยาว์ไปแล้ว มีฟันหลุด ผมหงอก ผมโกลน ศีรษะล้าน หนังเหี่ยว มีตัวตกกระ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญข้อนั้นอย่างไร ความงาม ความเปล่งปลั่งที่มีในครั้งก่อนนั้น หายไปแล้ว โทษปรากฏแล้วมิใช่หรือ ภิกษุทั้งหลายก็ทูลว่าเป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นโทษของรูปทั้งหลาย อ้าวโยม มีคุณอยู่เพียงแค่ไม่กี่ปีนะโยมนะ แต่ก็ประกาศโทษของตัวเองแล้วว่า ตัวเองไม่เที่ยง ตัวเองไม่ยั่งยืน ตัวเองเป็นความแก่ง่อม เป็นความไม่สวยงาม เป็นความไม่น่าดูแล้วนะโยม ใครอยากจะไปมองดูบ้างล่ะ อ่า ยายแก่ หนังเหี่ยวตกกระงกเงื่อนเนี่ย เนี่ยคือโทษของรูปโยม ประการแรกนะโยม โทษของรูปประการแรกโยม คือจะต้องแก่ง่อมลงไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอีกประการหนึ่งบุคคลพึงเห็นสาวคนนั้นแหละ มีอาพาธ มีทุกข์ เจ็บหนัก นอนจมกองมูด คูดของตน อุจจาระปัสสาวะในที่นอนนะ ต้องให้คนอื่นพยุงลุก ต้องให้คนอื่นคอยประคอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ความงดงามความเปล่งปลั่งที่มีในกาลก่อนนั้น หายไปแล้ว โทษปรากฏแล้วไม่ใช่หรือ อืม โยมเนาะ เบื้องปลายสุดท้ายของรูปที่ว่าสวยงามดีแย่งกันน่ะ ตอนสุดท้ายก็ไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้เลยโยม ภิกษุทูลว่าเป็นเช่นนั้นพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ข้อนี้เล่าก็เป็นโทษของรูปทั้งหลาย โยมพิจารณาไปช้าๆนะโยมนะ จริงหรือเปล่าโยม อย่ามัวแต่ยินดีนะ นึกถึงอนาคต ความเป็นไปของรูป ที่จะต้องแก่งอม เจ็บไข้ได้ป่วยอาพาธหนักนอนจม อุจจาระปัสสาวะของตัวเองนะโยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอีกประการหนึ่ง บุคคลพึงเห็นนางสาวคนนั้น และเป็นซากศพ ถูกทิ้งไว้ในป่าช้า ตายได้หนึ่งวันก็ดี ตายได้สองวันก็ดี ตายได้สามวันก็ดี เป็นซากศพขึ้นพองก็ดี มีสีเขียวก็ดี เกิดหนอนชอนชัยก็ดี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญข้อนั้นอย่างไร ความงดงาม ความเปล่งปลั่งที่มีในกาลก่อนนั้นหายไปแล้ว โทษปรากฏแล้วไม่ใช่หรือ เป็นเช่นนั้นพระเจ้าค่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้ข้อนี้เล่าก็เป็นโทษของรูปทั้งหลาย อืมโยม กายนั้นฉันใดกายนี้ก็ฉันนั้นนะ กายนี้ฉันใดกายนั้นก็ฉันนั้นโยม ดูก่อนภิกษุ ทั้งหลายอีกประการหนึ่งบุคคลพึงเห็นนางสาวคนนั้นแหละเป็นซากศพถูกทิ้งไว้ในป่าช้า ฝูงการุมกันจิกกินบ้างฝูงแร้งรุมกันจิกกินบ้างฝูงนกเขารุมกันจิกกินบ้าง ฝูงสุนัขรุมกัน กัดกินบ้าง ฝูง ฝูงสุนัขจิ้งจอกรุมกันกัดกินบ้างฝูงปานะกระชาติต่างๆคือหนอนนะ แมลงโยม รุมกันกัดกินบ้างดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญข้อนั้นอย่างไรความงดงามความเปล่งปลั่ง ที่มีในกาลก่อนนั้นหายไปแล้วโทษปรากฏแล้วไม่ใช่หรือ ภิกษุทูลว่าเป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ข้อนี้เล่าก็เป็นโทษของรูปทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอีกประการหนึ่ง บุคคลพึงเห็นนางสาวคนนั้นนั่นแหละเป็นซากศพถูกทิ้งในป่าช้า มีแต่โครงกระดูกมีเนื้อและเลือดติดอยู่โยม ค่อยๆค่อยๆสลายสลายเหลือน้อยไปตามลำดับนั่นนี่โยมนะ มีเนื้อและเลือดติดอยู่ มีเอ็นยึดอยู่ อ๋อนี่ท่านไปยันใหญ่เลยนะโยมนะเนี่ย ไปยันใหญ่ไปเลยจนกระทั่งถึงว่า มีแต่โครงกระดูกโยม ปราศจากเนื้อ เปื้อนเลือด แล้วก็ มีเอ็นยึดอยู่ อ่ะมีแต่โครงกระดูก ปราศจากเนื้อ เปื้อนเลือดคือไม่มีเนื้อนะไม่มีเนื้อเปื้อนเลือดแต่มีเอ็นยึดอยู่โยมต่อมาก็ไปยันใหญ่นะ มีแต่โครงกระดูกปราศจาก เนื้อและเลือด มีเอ็นยึดอยู่เป็นแต่กระดูก ปราศจากเอ็น ยึด กระจัดกระจายไปในทิศน้อยทิศใหญ่เออโยมก็นึกถึงภาพกันแล้วกันนะ คือกระดูกมือทางหนึ่งกระดูกเท้าทางหนึ่ง กระดูกแข้งทางหนึ่งถ้าเติมไปด้วยโยมก็จะฟังเข้าใจง่ายนะเช่น กระดูกมือไปทางหนึ่งกระดูกเท้าไปทางหนึ่งกระดูกแข้งไปทางหนึ่งกระดูกขาไปทางหนึ่ง แต่พระองค์ทรงตรัสไม่มีคำว่าไปนะอาตมาเติมให้โยมเพื่อ โยมจะได้ฟังเข้าใจง่ายนะกระดูกสะเอวทางหนึ่งกระดูกสันหลังทางหนึ่ง กระดูกซี่โครงทางหนึ่งกระดูกหน้าอกทางหนึ่ง กระดูกแขนทางหนึ่งกระดูกไหล่ทางหนึ่งกระดูกคอทางหนึ่งกระดูกคางทางหนึ่ง กระดูกฟันทางหนึ่งหัวกะโหลกทางหนึ่ง <laughs> โยม เรียกว่ากระดูก กระจัดกระจาย ไปคนละทิศคนละทางโยมเกลื่อนกลาดอยู่นะ โยมจุดสุดท้ายของสาวแสนสวยเป็นอย่างไรโยมดูเอาเองฮะ <laughs> จุดจบของเจ้าสาวแสนสวยที่ว่าสวยงามเปล่งปลั่งตอนอายุสิบห้าสิบหกนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญข้อนั้นอย่างไร ความงดงามความเปล่งปลั่ง ที่มีในกาลก่อนนั้น หายไปแล้วโทษปรากฏแล้วไม่ใช่หรือ เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ข้อนี้เล่าก็เป็นโทษของรูปทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอีกประการหนึ่ง บุคคลพึงเห็นนางสาว คนนั้นแหละ เป็นซากศพถูกทิ้งไว้ในป่าช้า เหลือแต่กระดูกสีขาว เปรียบเทียบได้กับสีสัง โอ้สังคงจะเป็นสีขาวโยม ไปยันใหญ่ตรงนี้ เหลือแต่กระดูกตกค้างแรมปี เรียงรายเป็นหย่อมๆไปยันใหญ่นะต่อมาก็ เหลือแต่กระดูกผุแหลกยุ่ย โยมเนาะ อืมนั่นอะไรคือ ความเที่ยงคือความจริงคือสาระคือแก่นสารของชีวิตโยม ตั้งแต่ออกมาจากท้องแม่โตเป็นหนุ่มเป็นสาว อายุสิบห้าสิบหกที่ว่าดูสวยสดงดงามโยมสุดท้ายก็ ไหลไหลเดินทางไปสู่ ความแก่ความเจ็บความตาย กระดูกกระจัดกระจายกระดูกเก็บไว้ค้างปี จนกระทั่งกระดูกเนี่ย ผุยุ่ยเป็นผุยผงในที่สุด อะไรคือความจริงของชีวิตโยม อะไรคือสาระ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญข้อนั้นอย่างไร ความงดงามความเปล่งปลั่งที่มีในกาลก่อนหายไปแล้ว โทษปรากฏแล้วไม่ใช่หรือ ภิกษุทั้งหลายทูลว่าเป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ข้อนี้เล่าก็เป็นโทษของรูปทั้งหลายอืมโยม โทษเยอะจริงๆนะ คุณมีอยู่ประมาณข้อเดียวโยมที่โยมได้ฟังมานะ คือตอนอายุ รุ่นสาวนะแล้วก็ดูน่ารัก น่ารักน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ น่าชื่นชมยินดี หลัง หลังจากข้อนั้นมามีแต่โทษของรูปทั้งนั้นเลยโยม ทีนี้พระองค์ก็จะทรงตรัสต่อไปนะดูก่อนภิกษุ ทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นการถ่ายถอนรูปทั้งหลาย ทำอย่างไรจึงจะไม่ติดอกติดใจในรูปเหล่านั้น นะ ติดใจในคุณนะโยมนะ ในโทษคงไม่มีใครไปติดใจในโทษของรูปแน่ โทษของรูปที่โยมได้ฟังมาทั้งหมดนะ ใครอยากจะมีรูปอย่างนั้นใครอยากจะไปชื่นชมโทษของรูปล่ะ แก่งอมหนังตกกระใครจะไปชมล่ะ เจ็บป่วยนอนอยู่บนกองมูดกองครูดตัวเองใครจะไปชมล่ะโยม <laughs> ตายได้หนึ่งวัน ศพขึ้นอืดพองเขียวน้ำเหลืองไหลใครจะไปชมเห็นไหม กระดูกผุเป็นผุยผง จน จุดสุดท้าย ของสังขารนี่คือ กระดูกเป็นผุยผงใครจะไปยินดีล่ะ นี่โยม แต่ความยินดีในรูปก็ช่วงที่รูปเจริญเติบโต เป็นหนุ่มสาวสวยงามที่โยมฟังมาในตอนนั้นแหละ ทีนี้ทำอย่างไรจึงจะไม่ยินดีโยม ดูก่อนภิกษุ ทั้งหลาย ก็อะไรเล่าเป็นการถ่ายถอนรูปทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การกำจัดฉันทราคะ ในรูปทั้งหลาย การละฉันทราคะ ในรูปทั้งหลายนี้เป็นการถ่ายถอนรูป คือไม่ติดอกติดใจ ในรูปสวยนั่นเองโยม ถ้าไม่ติดอกติดใจในรูปสวยแล้ว ก็ถือว่า เป็นการตัดต้นตอของทุกข์ทั้งปวงนะ เมื่อเราไปติดใจในรูปสวยสมมตินะเราไปรักเขา เมื่อเรารักเขา เราก็ไปแต่งงานกับเขาอ่ะ แต่งงานนี้ก็เริ่มทุกข์เลยนะโยม คิดหาวันแต่งงานพอแต่งงานแล้วก็ต้องทำงานเอาทำงานก็ทุกข์แล้วใช่ไหม เมื่อทำงานรับผิดชอบ ก็ทุกข์เพราะการทำงาน เมื่อทุกข์เพราะการทำงานแล้ว ทำงานแล้วไม่ได้ค่าจ้างก็ทุกข์อีก ได้ค่าจ้างมาแล้วต้องรักษาก็ทุกข์อีก เหมือน ตอนที่โยมฟังมาในตอนต้นๆนู้นนะนะตอนที่พระองค์ทรงแสดง โทษของกามโยม ว่ามันมีโทษอยู่ประมาณแปดข้อที่โยมได้ฟังไปนะ ดังนั้นตรงนี้ถ้าเราจะตัดต้นตอของทุกข์ที่อิงอาศัยกามเนี่ย จะเป็นอิงอาศัยกามก็ดี หรืออิงอาศัยรูปก็ดีเนี่ยคือจะต้อง ละฉันทราคะ ฉันทราคะคือความไม่กำหนัด ความไม่ยินดีความไม่ติดใจ โดยพิจารณาเห็นโทษของกามเหล่านั้น พิจารณาเห็นโทษของรูปเหล่านั้น โยมเช่นพิจารณา ความไม่สวยความไม่งามความที่จะต้องรับผิดชอบ ในการดูแลกาม ในการดูแลรูป ในการบริหารจัดการ ในเรื่องของ กามคุณอารมณ์ ในเรื่องของวัตถุกามต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ยินดีโยมเมื่อไม่ยินดีก็ไม่ต้องมีภาระใช่ไหม เมื่อไม่ต้องมีภาระก็ปลอดโปร่งโล่งเบา เมื่อปลอดโปร่งโล่งเบาแล้วจิตใจก็สงบเมื่อจิตใจสงบก็จะเป็นสมาธิ เนี่ยเดี๋ยวโยมฟังต่อไปนะโยมเนี่ย ว่าด้วยการกำหนดรู้ รูปโยมเป็นหนทางออก เป็นการแสดงเนกขัมมะ อย่างหนึ่งนะ การไม่ติดอกติดใจในรูปก็ดีในกามก็ดี ในสุดก็จะบรรลุ เข้าถึง ความพ้นทุกข์คือมรรคผลนิพพานเดี๋ยวโยมค่อยฟังวันใหม่ก็แล้วกัน วันนี้เวลาหมดลงแล้วอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ต้องขอจากลาญาโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร